ผมนะครับพี่ Gamer TH นะครับวันนี้จะมา เล่นกันนะฮะ เดี๋ยว โอเค ตอนนี้เปิดเพลงฟังอยู่นะฮะ เออ โอ้ย ชิบหาย ครับเซิร์ฟอันนี้เป็นเซิร์ฟของฝรั่งครับ ไม่ใช่เปิลคราฟนะครับ เอออ๋อ ไม่มีคนเข้า รอก่อนครับ เดี๋ยวมาตัดไปที่ผมได้แล้วนะครับ โอเคตอนนี้มีคนเข้าหนึ่งคนแล้วนะ แค่คนเดียวเท่านั้น โอ้ยอีกสองคนนะเย็ดเค นะครับ มันจะมีสองฝั่งแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราสักครู่นะ เน็ตเต็มใจได้ฮะวันนี้ โอ้โห อัดเสียงผมอาจจะเพราะเปิดเพลงฟัง เปิดเพลงอยู่นะฮะ เริ่ม โอเคสีเหลือง เออ มีแฮกไหม ไม่มีแฮกเกอร์ โอเค โอ้ เน็ต เออ อันนี้ก็เอาได้ โอเค ปึ๊บ โอเค แบบนี้ผมเคยได้นะฮะเลยผม อ่าแฮกเกอร์มาอีกแล้ว แฮก จอมแฮกนะ กลับทางนี้กู ผมว่างานนี้มีจบอย่างรวดเร็วนะ เนี่ยจะช้าๆหน่อยขออภัยนะครับ ท้องท้องท้อง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเน็ตเน็ต เน็ตไปหมดแล้ว ตอนนี้ เวลาต่อมานะ ตัวนี้ เดี๋ยวสร้าง ป้องกันฐานก่อน ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โอเค สร้างเป็นอนุสาวรีย์เลยดีไหมเนี่ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคครับ เดี๋ยวเร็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 ว เร็วเร็วได้ ธนู โอเค เน็ต ทำไม เนี่ยเมื่อกี้นี้น้องน้องเดินเข้ามาฮะ น้องจะ กวนตีนฮะเลยต๊อปไปแป๊บหนึ่งครับ โอเคนี่หนึ่งอัน โอเคสายขุดเตียงมาแล้วเว้ย อินเทอร์เน็ตไม่ค่อยเต็มใจ อ้าว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ้าว โอเค ผมว่าแล้วลืมอะไร ลืมใส่เกราะอะ เฮ้ย เดี๋ยวผมมาหาอยู่แถวกลางๆนะ ปึ๊บต่อมายัง เอออันนี้ยังปึ๊บปึ๊บ โอเคอันนี้ไม่มีคน เอ้า ที่ตลอดเวลาครับผม หามาหามาหามา เอาเลย กระโดดมาเลย อุ้ย มันเอาจริง เอาเด้ ไม่แน่ครับว่าจะแพ้เพราะว่าคนเล่นก็ไม่ค่อยเก่งฮะ ไปแล้วมั้ง โอเคทองมาแล้ว เฮ้ย จี จีแล้ว โอเคครับแล้วสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ